สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teen TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาดีๆ สิบเอ็ดโมงเช้าแบบนี้นะคะ พบกับแพรและรายการ TK Teen ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของคนที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มีความฝัน แล้วก็อยากจะสานความฝันให้เป็นความจริงแล้วเราก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วค่ะ เราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
ฉันไขว่คว้าหาความสุขใจ
ช่วง Teen Talent และช่วง Teen Style
ในแบบนั้นที่ฉันเคยต้องการ
ไปค้นหาแรงบันดาลใจและชมผลงานสุดสร้างสรรค์
ยังค้นยังหาเท่าไร
โดยเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งหก สาขาความสามารถจากโครงการ TK แจ้งเกิดในงานแจ่มเจิด TK แจ้งเกิด Festival ช่วง TK Teen ชมภาพบรรยากาศงาน เจ็ด ปี TK เรียนรู้ไร้พรมแดน Seven Anniversary Learning Beyond Borders ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
เพื่อนๆ คะเพื่อนๆ เชื่อกันไหมคะว่าจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้
ไม่เชื่อ
อุ้ย คุณมาทำไมคะเนี่ย
เออ มาทำไม งั้นลาแล้วครับ สวัสดีครับ
มาล้อเล่นพี่พีทำไมถึงไม่เชื่อคะ
ครับ ก็น้องแพรมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่ามันเป็นความจริงไหมล่ะ
มีหลักฐาน
อะไร
ชิ้นใหญ่ด้วย
ยังไง
เดี๋ยวจะพาไปงานนี้เลยแจมเจอ TK แจ้งเกิด Festival
อีกที
แจมเจิด TK แจ้งเกิด Festival หยุดไม่พูดแล้ว
อีกที กับงานแจ่มเจิด TK แจ้งเกิด Festival
ค่ะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเขาได้รวบรวมผลงานของน้องเยาวชน TK เนี่ยทั้ง หก สาขามาไว้ด้วยกัน
อือหือ จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ ทางนี้
ขอโทษ
และตอนนี้ค่ะถึงที่งานแล้วแต่ก่อนที่จะเข้าไปในงานเนี่ยเราต้องลงทะเบียนเข้าร่วมงานก่อน
ถูกต้องครับ หลังจากลงทะเบียนเราต้องรับอะไรไหมครับ
โอเค มีอะไรไหมคะ ซีดีเปล่าพร้อมหรือยัง
เอ้าซีดีเปล่า พร้อม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
และสาขาแรกนะคะที่แพรพาพิธีมานั่นก็คือ TK Animation หรือว่านักสร้างภาพ
เคลื่อนไหว
<laughs> ไม่ธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของผลงานด้วย ว่าการเรียนรู้การทำภาพแอนิเมชันของน้องเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะช้าทำไมล่ะ ไปเลยสิ
ไปเลยไหม
ไปเลยจ้ะ
ไปเลยจ้ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับเจ้าของผลงานแล้วแจ่มเจิด TK แจ้งเกิด Festival เนี่ย TK Animation เนี่ยมีส่วนร่วมยังไงบ้างกับงาน
ก็ของเราจะมีแสดงผลงานที่ทำมาครับสองเรื่องครับ โดยเรื่องแรกจะเป็นเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทยครับ เราจะมี character เป็นขลุ่ยครับ ชื่อว่าเพียงออเป็นขลุ่ยของไทย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็
คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักการอ่านนะคะ คือเหมือนกับว่าคอนเซปต์ของเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเราเนี่ยแค่อ่านเพียงนิดเดียวก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้แล้วอะค่ะ
ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยฝากถึงผู้ชมรายการ TK Teen หน่อยครับ
ใครนะคะที่มีความสามารถทางด้านแอนิเมชันแล้วก็สนใจนะคะที่จะมาทำเนี่ยคือทาง TK เนี่ยก็จะมีโครงการดีๆอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็สนใจก็คืออยากให้สมัครมาร่วมโครงการดีๆนี้ค่ะ
และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสอง คนจะไปทำกิจกรรมกับน้องๆพี่ทีพร้อมหรือยังคะ
อือฮึ เอาพร้อมตั้งนานแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ
ก็อันนี้จะเรียกว่าเทคนิค stop motion ครับ เราจะถ่ายภาพทีละภาพ แล้วก็จะขยับไปเรื่อยๆแล้วก็เอาภาพแต่ละภาพเนี่ยมาเรียงต่อกันจนเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมา นี้หลังจากได้รูปเสร็จเราก็จะมาผ่านเครื่องนี้เราจะเอาไฟล์มาเครื่องนี้เพื่อทำเป็นไฟล์วิดีโอต่อไปมีแผ่นมาแล้วครับ
เอามีครับมีฮะ
มีค่ะ เป็นยังไงผลงานของน้องเขาโอ้โหเยี่ยมยอดมากๆเลยใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะกับ TK Animation ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มาถึงสาขาที่สองแล้ว นั่นก็คือ TK Filmmaker หรือว่า
เยาวชนคนรักหนัง
แน่นอ
ฮ่า
นอันนี้จะไปพูดคุยกับน้องๆถึงขั้นตอนการทำหนัง ขอบอกนะว่าน้องๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนตั้งแต่แรกสุดไปจนถึงผลงานเลยบุกเลย
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาตกใจเลยนะฮะเดี๋ยวข้างหลังทำอะไรอยู่ครับผม
เชิญเชิญ
ตอนนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่
ค่ะ
เขาเรียกว่า Green Screen ครับ
Green screen รู้หรือเปล่า
อ่าสำเนียง ก่อนจะไปถึง green screen เนี่ยต้องถามก่อนว่าน้องๆเยาวชนคนทำหนังเนี่ยมีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ
ในเทศกาลแจ่มเจิดเนี่ยทางบูธของภาพยนตร์เนี่ยนอกจากที่จะจัด Green Screen แล้วเนี่ยก็คือมีการฉายภาพยนตร์สั้นซึ่งเป็นผลงานจากการเข้าร่วมโครงการของพวกเรา
อือฮึ
และหลังจากที่เราได้ร่วมโครงการแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้รับความรู้หรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เรามีพัฒนาการมากขึ้นในเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
แบบว่าการทำงานในเรื่องของการรู้จักคิด
อือฮึ อืม
นะครับ แล้วก็การวางแผน
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราแบบว่า สามารถที่จะนำไปพัฒนาเพื่อปรับใช้ในการทำงานในอนาคตได้ครับ
อ
อืมื
ม
งั้นมาเริ่มเข้าสู่กิจกรรมเลยดีกว่าที่น้องบอกว่าเป็น green screen นะฮะ
อ่า
ครับ
คนที่มาหน้าตาใสๆอย่างเราเนี่ยจะสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงบ้างครับ
<laughs> ค่ะ
ได้แน่นอนครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับคลิป Green Screen ของพี่นะครับ
จะให้น้องฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่เขารักในการทำหนังหรือว่าชื่นชอบในการทำหนังเขาอยากที่จะมีพื้นที่ดีๆอย่างนี้บ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับการทำหนังนะครับความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ว่าก็ไม่ยากเกินไปถ้าเรามีความพยายามนะครับขอให้ทุกคนที่สนใจแล้วก็รักในในด้านนี้นะครับก็พยายามหมั่นฝึกฝนแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวให้มากๆนะครับเป็นไปได้เนี่ยก็จะต้องติดตามข่าวสารข้อมูลเพราะว่าเผื่อเราจะได้เจอสถาบันหรือสถานที่ดีๆที่มอบโอกาสให้เราอย่างเช่น TK Park ไงครับ
วันนี้ขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่มาร่วม แบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปที่สาขาต่อไปกันเลยดีกว่า
อ่า
ครับผมขอบคุณคร
อันนี้ขอบคุณมากขอบคุณค่
ครับ สวัสดีครับสวัส
ับ
ะ
ดีครับ
นี่คือเยาวชนดนตรีจาก TK แบนด์
ใช่อันนี้เป็นรุ่นเด๋อละว่านะ
รุ่นเด๋อรุ่นเก่าแก่รุ่นเก่ากึ่ง
นี่แค่สองรุ่นครับรุ่นมันยังไม่มีห้ารุ่นเหมือน TK Teen อะไรอย่างนี้นะ
โอ้โห
เขาว่าคุณค่ะ
ครับผม
โครงการ TK Band หรือเยาวชนคนดนตรีเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับก็เกิดขึ้นมาโดยครับอุทยานการเรียนรู้ TK Park ครับที่ต้องการจะสนับสนุนคนที่มีใจที่จะรักที่จะเป็นคนดนตรีอยากจะเล่นดนตรีแม้ว่าจะไม่ได้เรียนในสายดนตรีมาโดยตรง
และในงานแจ่มเจิด TK แจ้งเกิด Festival ล่ะ TK Band ของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมยังไงบ้างกับงานนี้
ส่วนร่วมของเราก็ถ้าแยกออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่เป็น on stage on stage เนี่ยเราก็จะมีการแสดงดนตรีมีมินิคอนเสิร์ตนอกจาก on stage เราจะมี around stage ก็คือมีบูธของเรามีบูธของเราครับบูธของเราเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกนะครับสองกิจกรรมหลักๆด้วยกันครับกิจกรรมแรกของเราก็คือการสอนเล่นดนตรีและอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าเพลงตามสั่ง
และหลังจากนี้หลังจากที่เราร่วมโครงการมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า TK Band เนี่ยร่วมงานกับ TK Park มาตลอดไม่ว่าจะมีกิจกรรมไหนอะไรเราจะเห็น TK Band
ทั้งในและนอกสถานที่นะ
มาติดมาติดท้ายด้วยเสียงเพลงตลอด
เพราะว่าเสียงเขาบอกว่าเสียงดนตรีกับมนุษย์เนี่ยคือสิ่งที่อยู่คู่กันดนตรีคือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับมนุษย์นั่นเอง
ครับผม
มันขาดดนตรีไม่ได้จริงๆ
อ่าเดี๋ยวเราแบบ ลองเล่นกิจกรรมกันบ้างดีกว่า
เรามาเรียนอูคูเลเล่ก่อนไหม
อ่าเรียนอูคูเลเล่เหรอได้
ดูว่าเราเราเรียนได้ไหมนะว่าแก่ๆกับหนุ่มๆอย่างเงี้ยจะเรียนกันได้หรือเปล่า
อ่าได้ลองดู
สักหน่อยนะฮะ
และตอนนี้นะคะนี่เราอยู่กับคุณครูที่จะมาสอนพี่พีเล่นอูคูเลเล่แล้วขั้นตอนแรกก็ทำยังไงบ้างคะ
แน่นอนอูคูเลเล่นะคะเครื่องดนตรีชิ้นเล็กกว่านี้
ครับผม
แน่นอนเล็กๆอย่างนี้เริ่มต้นไม่ยากจะสอนสี่คอร์ดนี่คือ fret สายที่หนึ่งคือสายล่างสุด
สายล่างสุดอ่าป้าเข้าไป
นี่คือคอร์ดแรก
เขาเรียกว่าคอร์ดอะไรครับ
คอร์ด C major seven คอร์ดต่อไปนะคะทาบหมดเลยค่ะ คอร์ดนี้นะคะ B minor seven
B minor seven นะคะ
คอร์ดที่สามนะคะปล่อยหมดเลย
ทำหมดเลย
A minor seven
A minor seven
คอร์ดสุดท้ายนะคะ
ครับ
C major seven สามสายล่าง fret ที่สองลองร้องกันไหมคะ
ร้องเลยไหม
แล้วมือขวาจะสอนก่อน
มือขวาสอนไงครับ
อ่าเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงอ้าวหนึ่งสองสามลงลงขึ้นท่าหมดท่าหมดเราลองเข้าเพลงนะคะข้อถูกอ้าว
อยู่ที่หยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน อยู่ที่หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เล่นแล้วหล่อเลยนะเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออดูดีเลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูคนสวยนะคะ ที่มาสอนอูคูเลเล่ให้กับเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เยาวชนจาก TK Band นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ พี่พีค่ะ วาง
วางใช่ไหมครับ
วางแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปเลย
ผลักเราให้ล้มลง